สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณเช่นเดิมนะคะ สำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่อง หรือว่า Super Thanks ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ มากับพลังงาน Pick a Card ค่ะ วันนี้เรามาเลือกกองกันดีกว่านะคะ มาเลือกกองกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำสมาธินิ่งๆนะคะ มาดูซิว่าใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ เราไม่รู้ว่าโสดหรือไม่โสด ใครก็ตามแต่นะคะที่เข้ามาดูนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคน แล้วเราไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนะคะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่งทุกๆท่านเลยนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ เรามาดูซินะคะ จะสิ้นปีละนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณคะ คนกองที่หนึ่ง ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่หนึ่งคะ The High Priestess ค่ะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่หนึ่ง คนกองที่หนึ่งคะ คุณได้สิบดาบนะคะ อัศวินไม้เท้า ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่หนึ่ง พลังงานธาตุลมนะคะ ธาตุไฟนะคะ คนคนนี้เขาดูลึกลับนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ บอกเลยว่า คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็น เขาเรียกว่าคนที่แบบดูมีพลังในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มี sixth sense สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ดูมีความรู้ มีความสามารถ เก่ง ฉลาดนะคะ คือลุย แล้วก็แมน แล้วก็เท่นะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าชอบความท้าทาย แล้วก็ลุยนะคะ เก่ง คือมีทุกอย่างครบเลยคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเท่ ความมีเสน่ห์ ความเซ็กซี่ นะคะ แล้วก็ประสบประสบการณ์ในชีวิตที่เยอะมากๆ ผ่านเรื่องราวความเสียใจความเจ็บปวดมามากมาย แล้วก็เป็นคนที่ดูกล้าลุย กล้าทำ กล้าได้กล้าเสียนะคะ เชื่อเฉือนมีความชัดเจนในตัวเอง ใจนักเลงนะคะ ก็คือพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะฝ่าฟันไม่กลัวสิ่งใด มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ พละกำลังในความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าใจกล้าจริงๆ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็งและก็หนักแน่นมากๆนะคะ ไม่กลัวสิ่งใด บางทีอารมณ์แล้วก็ความคิดของเขาความเป็นผู้นำของเขา พูดแล้วก็ต้องทำสิ่งนั้นนะคะ พูดจริง อารมณ์เหมือนพูดจริงทำจริงแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่ดูลึกลับซับซ้อนมีโลกส่วนตัวของตัวเอง ชอบขวนขวายทำนู่นทำนี่นะคะ บางทีบางครั้งก็คือไปมาเหมือน เขาเรียกว่าเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาโผล่โผล่นะคะ คือเป็นคนที่อยู่ไม่อยู่ไม่นิ่งกับที่นะคะ ชอบทำนู่นทำนี่ชอบมีอะไรมี passion พลังงานของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ดูมีพลังพิเศษเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่มี sixth sense หรือเป็นคนที่สัมผัสอะไรได้ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ การ create การดีไซน์ การออกแบบนะคะ มีพลังงานของความศิลปินนะคะ อารมณ์ศิลปิน ศิลปะแบบนี้นะคะ คือเป็นคนที่ใช้ความคิดในช่วงเวลาของกลางคืน ใช้การออกแบบ ใช้การดีไซน์ ใช้พลัง ใช้ คือเป็นคนที่คมอะค่ะ คมกริบนะคะ รู้ว่าอะไรสวยงาม รู้ว่าอะไรดี คือสายตาเขาอะจะเป็นคนที่สายตาแหลมคมเฉียบคมนะคะ คือรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นได้หมดนะคะ ถ้าคนอื่นไม่เห็นเขาจะเห็นรายละเอียด เห็นอะไรที่มันจับอะไรก็รู้สึกว่ามัน มันโดดเด่น มันดีนะคะ อะไรแบบนี้ เขารู้ว่าอะไรที่แบบ สมมุติว่ามีของมาวาง สิบ อย่างนะคะ รู้เลยว่าอันไหนคือของที่แพงที่สุดนะคะ อารมณ์แบบนั้น นั่นก็คือเป็นคนที่แบบมีความสามารถพิเศษนะคะ ในการมอง ในการดู ในการฟัง ในการเข้าใจนะคะ อะไรที่มันอย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว ถ้าคือเขามี power ในตัวเองนะคะ มี power มีพลังงานในตัวเอง แต่ถ้าไม่รู้หรือไม่เข้าใจอะไร ก็จะเป็นคนที่ชอบขวนขวายอะไรด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดึงดูดอะไรมาด้วยพลังงานทั้งความคิดความเชื่อของตัวเองนะคะ คือมีความสามารถพรสวรรค์ที่ติดตัวมา แล้วก็พรแสวงที่เขามีด้วย ฉลาดปราดเปรื่องเก่ง แล้วก็มีความสามารถนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครที่จะเอ่อทำอะไรเขาได้เลยคนคนนี้นะคะ ถ้าแบบยิ่งผ่านประสบการณ์มามากมายแล้วนะคะ โหยิ่งคนคนนี้นี่ไปได้ไกล ประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวเอง หน้าที่การงานการเงินนะคะ ชีวิตที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแท้ๆเลย ว่าจะอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์ จนถึงมั่งคั่งร่ำรวยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีความพิเศษในตัวเองมากๆ ถ้าคุณได้เจอเขาคุณจะเห็นพลังในตัวตนของเขามากๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่บางทีบางทีก็ดูน่าเบื่อนะคะ อาจจะไม่ชอบอะไรจำเจเดิมๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแบบมีความ smart นะคะในตัวเอง แล้วก็บุคลิกภาพดีดูเท่ แต่ว่าก็อาจจะมีแบบโรคประจำตัวนะคะ เช่นปวดหลังหรือปวดอะไรแบบนี้นะคะ ปวดเมื่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรือว่าถ้านะคะ ถ้าอายุเท่ากันไล่เลี่ยกันเนี่ย จะต้องแบบเป็นคนที่แบบสู้นะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ทรัพย์สินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหมดเลยนะคะ คือเป็นคนที่มีความคิดที่ก้าวไกล แล้วก็มองการไกลนะคะ แล้วก็มีการพลิกแพลงอะไรใหม่ๆเสมอนะคะ ฉลาดปราดเปรื่อง มีความคิด มีการวิเคราะห์นะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียนรู้ปรับนู่นปรับนี่ทำนู่นทำนั่นนะคะ ฉลาดเท่าทันนะคะ บุคคลอื่นๆนั่นเองนะคะ หรือว่าล้ำไปไปล้ำไปกว่าคนอื่นนั่นเอง บางทีเขาก็แกล้งเป็นไม่รู้ แต่รู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เติมน้ำไม่เต็มแก้วนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกทุกอย่างมาด้วย มีเขาเรียกว่าฉลาดนะคะ แต่บางทีก็ดูฉลาดแกมโกง แกมโกงของเขานี่คือเป็นทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าถ้าทางไม่ดีเนี่ยก็คนคนนี้ก็คือประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะ แต่เขาต้องเป็นไปทางที่ดี เพราะว่าด้วยพลังงาน nature ของเขาแล้วเป็นคนที่มีมีศักดิ์ศรีนะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีความเก่งในทุกๆด้านนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ถ้าคุณเจอเขาแน่นอนค่ะ ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ระหว่างคุณและเขาแน่นอน และเขาก็ฉลาดในการที่จะจีบคุณด้วย ฉลาดในการจีบ ฉลาดในการเข้าหา ฉลาดในการใช้วาจาคำพูดนะคะ ในการทดสอบหรือว่าดูใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางคำพูดการกระทำระยะเวลาทั้งหมดเลยนะคะ คนคนนี้ และคุณอาจจะรู้สึกและสัมผัสกับเขาได้นะคะ เป็นคนที่มีมีเสน่ห์นะคะ มี sixth sense ในตัวเอง รับรู้อย่างรู้ลางสังหรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ แม่นยำนะคะ แบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นด้วยประสบการณ์เขาด้วย ด้วยการที่พบเจอผู้คนมากมายด้วยนะคะ แล้วก็ได้แบบเรียนรู้อะไรชีวิตมาอย่างเยอะแยะ ไม่กลัวสิ่งใด กล้าที่จะลุย กล้าที่จะฝ่าฟันนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ คนคนนี้คือแบบต้องแบบโห ใจเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ ไม่มีอะไรพังทลาย ความคิด ความรู้สึก การกระทำ ความเข้มแข็งแข็งแกร่งของเขาคนนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนกองที่หนึ่งคุณจะได้พบเจอคนที่มีความเป็นผู้นำ เก่งกาจปกป้องคุ้มครองแล้วก็ดูแลคุณได้ แต่ก็มีอารมณ์เรื่องของ sixth sense ความอ่อนไหวบางอย่างในตัวเองนะคะ เช่นถ้าคุณได้เจอเขาเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีความอ่อนไหวภายในใจนะคะ และต้องการโหยหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักแล้วก็เป็นรักแท้นั่นเองนะคะ ทีนี้มา clarify นิดหนึ่งค่ะนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่หนึ่งคะ ขอ clarify หน่อยค่ะ หนึ่งเด็กถือดาบนะคะ Ace of Air คนคนนี้มี เขาเรียกว่ามีพลังใจตัวเอง มีแรงบันดาลใจ มี inspiration อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะว่า ถ้าคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกสัมผัสและ อย่างรู้ความรู้สึกเขาได้ เพราะว่าขึ้นใบแรก The High Priestess และแน่นอนค่ะ Two of Cups ขึ้นมาออก ออกมาการันตีแล้วก็ยืนยันนะคะว่าคนที่คุณพบเจอเป็น partnership เป็นคู่ชีวิตของคุณ เป็นใครคนหนึ่งที่กลับมาพบเจอกับคุณนะคะ เขามี Divine มี Angel ที่ปกป้องคุ้มครองเขาอยู่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ตรงๆ มีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ มีพลังดีมากๆ คือเป็นคนที่มี inspiration ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการสื่อสารที่ตรงไปชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมา อย่างที่บอกเขามีฉลาดเรื่องการฉลาดในคำพูดคำจานะคะ และแน่นอนค่ะ Two of Cups ค่ะ เป็น partnership ของคุณ เป็นคนที่คุณเจอกับเขามาแล้ว เป็นได้ทั้ง Soul Connection Twin Flame และเป็น คู่แท้ รักแท้ เป็นใครคนหนึ่งที่กำลังกลับมาหาคุณ ถ้าคุณได้เจอเขา คุณกับเขาจะต้องมีเรื่องของการพิสูจน์ใจเรื่องของ ดี วาย เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางท่านอาจจะได้พบเจอ Twin Flame ของคุณเลยทีเดียว และบางท่านได้พบเจอ Soul Connection ที่ มีเรื่องของ การได้ แยกกันห่างกันอยู่หรือว่าอยู่ไกลกันเพื่อที่จะได้พิสูจน์ใจซึ่งกันและกันอย่างที่บอกค่ะ เขาเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นเขาจะมีตรรกะการพูดตรรกะการกระทำนะคะพิสูจน์ใจคุณนั่นเองค่ะ และเขาคนนี้นะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ตรงๆนะคะ และถ้าเกิดเขาเจอคนรักคนรักของเขาคู่ชีวิตและคนที่ใช่ของเขาเขาจะรู้เลย เขาจะมีทรายสัญญาณ คุณก็จะมีทรายสัญญาณเช่นกันที่รู้จักแล้วก็สื่อสารถึงกันได้ รู้จักว่าเขาเป็นยังไงจากจิตวิญญาณของเขาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดใจแบบรักที่ไม่มีเงื่อนไขรักไม่มีขีดจำกัด เพราะคุณกำลังที่จะได้พบเจอกับพลังงานที่แตกต่าง เป็นพลังงานที่สูงขึ้นไป เป็นระดับจิตวิญญาณเลยทีเดียว และเป็นอะไรที่เชื่อมโยงระหว่างการมาพบเจอกัน และถ้าแยกจากกันแล้ว มีอะไรกัน มีประเด็นกัน มีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กัน แล้วก็ reconciliation คุณกับเขาจะได้กลับมา หา หา กลับมาพบเจอกัน ในช่วงจังหวะ timing ที่ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ timing มากๆนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ คนที่จะเข้ามา สารภาพรักกับคุณ เพราะว่าคุณกับเขาเคยเจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้ และเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บอกเลยว่า รักแท้ที่เป็น soul connection จริงๆ เพราะคุณกับเขาคือจะมีเรื่องของ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณจะรู้ทันเท่าเขา เพราะคุณใช้จิตวิญญาณความรู้สึกที่คุณสื่อสารแล้วก็สัมผัสถึงกันได้ มองตาก็รู้ใจนะคะ แต่ก็คือต้องมีการแบบเรียนรู้เพื่อเข้าใจธรรมชาติของความเป็นผู้ชาย และเขาก็ต้องเรียนรู้ความเป็นธรรมชาติของผู้หญิงคุณเช่นกัน แต่คุณและเขาอะค่ะ จะเข้าใจกันได้ดีระหว่างคนสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนกองที่สองนะคะ เรามาดูว่าใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ คนกองที่สอง ใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่สองคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ห้าเหรียญ อัศวินเหรียญนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่สอง เขาคนนี้อายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะ อายุไล่เลี่ยกัน หรือเขาเด็กกว่าคุณ อือฮึ เป็นคนที่ถ้าอายุมากกว่า ก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่ามีความเป็นเด็กนะคะ เป็น เอ่อ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ success แล้ว เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญมีอีโก้สูงนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ชอบ create ชอบเป็นศิลปินนะคะ เหมือนกับว่าเป็น energy ของเขาเป็นคนที่ศิลปะศิลปิน ชอบการทำอาหาร ชอบแต่งตัว ชอบดีไซน์แต่งตัวเก่ง แต่งตัวทันสมัยดูดี มีเสน่ห์ friendly นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบศิลปะ ชอบฟังเพลง ชอบเล่นดนตรี หรือว่าชอบเดินทาง ชอบทะเล หรือชอบน้ำ แต่เป็นคนที่นิ่งๆค่ะ นิ่งมากๆนะคะ นิ่งมากๆเลย ด้วยความอีโก้ ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ด้วยมีความเก่ง ฉลาด ด้วยมีความคิดสร้างสรรค์ การ create การจัดการนะคะ ของเขาแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบมั่นใจตัวเองมากๆ คือมั่นใจว่าตัวเองต้องประสบความสำเร็จ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็โฟกัสกับตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่เข้าใจกับตัวเองได้ดีมากๆ คือบางทีเขาดูเด็กแต่เขาโตนะคะ โตกว่าวัยของเขานะคะ แต่ถ้าคนที่โตแล้วมีอายุเยอะแล้วก็แสดงว่าเป็นคนที่แบบโหยิ่งมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วย แต่ก็จะมีความเด็กสดใสน่ารักอยู่ในตัวเองนั่นเองนะคะ และก็ เอ่อ เป็นคนที่ เรามาดูอีกค่ะ Clarify ใครกำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณ เป็นคนไกลได้นะคะ เป็นคนอยู่ไกลจากคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขานิ่งๆห่างๆกันหรือเปล่า หรือว่าเจอกันแล้ว แล้วก็มีอะไรที่ดูๆนิ่งๆห่างกัน คือเจอแล้วสบตากันแล้วรู้สึก รู้สึกถูกชะตา รู้สึกชอบหรือเปล่านะคะ มันทำให้บางอย่างมัน มัน มันมีความรู้สึกอะไรในใจ แต่ว่าความสัมพันธ์มัน มันยังคงทิ้งห่าง มันคงยังไม่ได้คุย มันยังคงไม่ได้ เอ่ เกิดอะไรขึ้นแบบนี้ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่มีประเด็นต้องต้องทิ้งห่างกันออกไป หรือว่าต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างหาเงินอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ สร้างเนื้อสร้างตัวกันหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ เป็นอะไรที่เขามีความหวังนะคะที่จะแบบ ชอบคุณ มีความหวังที่จะได้ ได้ เอ่อ ได้แอบชอบนะคะ ได้เก็บคำว่ารักอยู่ในใจ เหมือนมีความหวังที่ที่จะจะเห็นแสงสว่างหรือว่าจะเห็นโอกาสนะคะ ที่จะได้เข้ามาสารภาพรักนั่นเองนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ เช่นไลฟ์สไตล์ การฟังเพลง การแต่งตัว หรือว่าชอบแฟชั่นเหมือนกัน หรือว่ามีอะไรที่มันอาร์ตอาร์ตเนิร์ดๆเหมือนกันก็ได้นะคะ มีอะไรที่คล้ายๆกันอะพอเห็นมาพอเห็นกันแล้วเจอกันแล้วมันอาจจะรู้สึกว่า รู้สึกแปลกๆนะคะ กับคนคนนี้มีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ หรือว่าชอบในเรื่องของเขามีเรื่องของคนแบบ เขามีเสน่ห์นะคะยิ่งอยู่นิ่งๆยิ่งมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ การ create design การออกแบบการวาดรูปหรือว่าดนตรียิ่งดึงดูดให้รู้สึกว่าความไพเราะของดนตรีที่เขาเล่นน่ะมันรู้สึกมีพลังอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเสน่ห์เขาในการฟังเสน่ห์เขาในการทำออกมา คือเขาเป็นคนที่มี ทำอะไรด้วยด้วยฝีมือของเขาอะค่ะ เก่งทางด้านการฝีมือการออกแบบดีไซน์แบบนี้ศิลปะศิลปินอารมณ์นั้นเลยนะคะ เหมือนกับว่าโดดเด่นในตัวเองมากๆ และยิ่งความโดดเด่นมันทำให้เขายิ่งมีเสน่ห์ยิ่งดึงดูดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคล้ายๆอะไรกันกับเขาคนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ดูมีความรู้สึกบางอย่างต่อกันและกัน แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้แบบนะคะ ถึงขั้นที่มาสารภาพรักนะ แต่เก็บความรู้สึกอะไรไว้ในใจนะคะ และเพราะว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาที่แบบนะนานมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เหมือนสารภาพรัก หรือว่าได้คุยกันได้เจอกันได้เข้าใจกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นไปอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นแบบความสัมพันธ์แบบดูผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่หวือหวาแต่มั่นคงแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีระยะทางระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คนกองที่สองค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ เมื่อถึงวันนั้นคุณจะแหมมันจะเป็นอย่างไรนะคะ มันจะใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นความรู้สึกของการแอบชอบแอบรักหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คนกองที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สามนะคะ เรามาดูว่าใครกำลัง เข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ เรามาดูกัน ขอพลังงานคนกองที่สามค่ะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรัก กับคนกองที่สามค่ะ ธาตุลมนะคะ ราชาดาบ อืม ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคนกองที่สามนะคะ <laughs> สามเหรียญนะคะ สิบดาบนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณ The Sun ค่ะ ว้าว สวยงามจังเลยนะคะ ทีนี้เรามา Clarify ไพ่สักสองใบนะคะ ใครกำลังเข้ามาสารภาพรักคนกองที่สามค่ะ ขอสองใบนะ หนึ่งนะคะ ยังไม่เปิดนะ สอง อ่า คนคนนี้เป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ แน่นอนแหละ King of Swords นะคะ เท่เหลือเกินค่ะ คนคนนี้นะคะ มีเสน่ห์ เซ็กซี่ นะคะ แต่งตัวเป็นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบแต่ง ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวสวย ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายก็ เอ่อ แต่งตัวดูเท่นะคะ ดูดีมีเสน่ห์นั่นเอง คือเป็นคนชอบแต่งตัวสะอาดสะอ้าน รีบ รีบ ดูมีเสน่ห์ค่ะ แต่งตัวดีนะคะ ดูเนี้ยบ ดูเป๊ะ อะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เข้าสังคมหรือว่าอะไร หรือว่าถ้าเวลาแบบอยู่บ้านสบายๆก็คงชิวๆนะคะ แต่ได้ว่าเป็นชาวธาตุลมนะคะ ที่มีความเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ เสน่ห์วาจา เสน่ห์การพูดนะคะ แค่แบบอยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์อยู่แล้วอะค่ะนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ ตัดคือตัดจบก็คือจบนะคะ มีเป็นคนที่มีทิฐิยอมหักไม่ยอมงอค่ะนะคะ อาจจะเป็นผู้นำที่เป็นนักพัฒนา นักวางแผน นักวิศวกรนะคะ ออกแบบนะคะ หรือจะเป็นคนที่มี เอ่อ เป็นคนที่ชอบทำงานอิสระแบบนี้ก็ได้ ทำงานอิสระนะคะ ชอบการ create ชอบการจัดการ ชอบดีไซน์ มีความเป็นผู้นำที่เป็นการ เป็นคนที่จัดการวางแผนนะคะ เป็นคนที่วิเคราะห์การวางแผนได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบ ชอบดีไซน์ ชอบออกแบบในการคิด ชอบคิด เป็นคนคิดมากคิดเยอะเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ The Sun เป็นคนต่างชาติก็ได้ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่ผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมายในชีวิตของเขาแล้วนะคะ เป็นระดับผู้นำอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่เป็นโค้ชอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีพรสวรรค์ มีพรแสวงในตัวเอง มีเป็นคนที่มีวิชา มี มี มีวิชาความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเรียนหนังสือมาเยอะนะคะ จบสูงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะ เป็นนักกฎหมาย ทหารตำรวจแบบนี้ก็ได้นะคะ ระดับผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือเขาเป็นมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ยังรู้หรือว่าเป็นคนที่แก่วิชาแบบนี้นะคะ ใช้ความสามารถในเรื่องของการเรียน แล้วก็การเรียนรู้ขวนขวายอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็ทั้งประสบการณ์ด้วย และเป็นคนที่มีความ มีพลัง มี passion กับตัวเอง เป็นคนที่มีความ เขาเรียกเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนด้วย เป็นคนที่มีพลังพิเศษให้กับผู้คน ถ้าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำระดับบริหารองค์กร ก็เป็น เป็นแบบ พาองค์กรที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ คนคนนี้ถ้าอายุมากก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แต่ถ้าอยู่ในช่วงวัยนะคะกำลังทำงานก็คือประสบความสำเร็จในระดับขั้นหนึ่งแล้วอะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่คนคนนี้ยังไงคือเขาต้องไปจุดตามจุดหมายปลายฝันเขาให้ได้นะคะ ห้าเหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีการจะทำอะไรคิดนะคะ คิดเยอะคิดมาก คิดแล้วก็คำนวณมาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ไต่ระดับขึ้นไปเป็นจนกระทั่งมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนที่มีความอดทนสูง อดทนสูง มีการวางแผนนะคะ ในอนาคตการวิเคราะห์การวางแผน แล้วเป็นคนที่เข้าใจ ธรรมชาติ แน่นอนค่ะ มีความ มีความกังวล มีความคิดมาก มีความคิดเยอะ แต่ก็เป็นคนที่อด อดทนมากๆในใจเขา แล้วก็รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ รู้จักการปลูกสวนต้นไม้นะคะ จะทำสวนทำไร่จะต้องทำอย่างไร วางแผนอดใจรอได้นะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ คือสู้ชีวิตเหมือนกันกว่าจะได้สิ่งสิ่งนั้นมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคสิ่งใดนะคะ เอ่อ บางทีเขาดูเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะคะ ทำนู่นทำนี่ บางทีก็ดูนิ่งๆเงียบๆเลยนะคะ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่ถ้าได้พูดก็คืออาจจะพูดเยอะ พูดมากนะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มี มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์ดูเจ้าชู้ ดูออกจะเนี๊ยบมากๆเลยนะคะ บางทีดู ดูเจ้าสำอางด้วยซ้ำนะคะ เจ้า เจ้า เจ้าสำอางของผู้หญิงด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองนะคะ ทาครีมนะคะ แต่งตัวนะคะ รู้ว่าแต่งตัวจะโทนสีอะไรยังไง ชอบอะไรที่มันแบบ แหม มันมีเสน่ห์ของเขานะคะ การคิด การ create การดีไซน์ในตัวตนเขาเองนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ นี่ก็คือ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้อย่างที่บอกนะคะ ก็อาจจะอายุมากคุณมากๆก็ได้ หรือว่าไล่เลี่ยกันก็ได้จริงๆนะคะ แต่ก็เป็นคนที่แบบว่า ละเอียดละเมียดละไมจริงๆ คิดมากแล้วก็คิดเยอะนะคะ แต่ก็โหใจแข็งเหมือนกันนะคะ ใจแข็งเหมือนกัน ตัดก็คือตัดค่ะ จบก็คือจบเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไปต่อได้ก็จะคุย ก็จะสานความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้า ถ้าสาน ถ้าสานความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ความฉลาด ความเป็นคนที่มีความรู้เยอะ หรือว่าฉลาดการเข้าถึงคน ก็จะดูแบบ ดู ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันมีอะไรนะคะ คุณอาจจะต้องจับสังเกตนะคะ เขาคนนี้ให้ได้นะคะ สังเกตความแข็งๆตรงๆของเขา เขาเป็นคนที่แสดงออกแข็งๆตรงๆนะคะ แต่ก็มีความโรแมนติกภายในใจด้วย ด้วยความที่เป็น art create อะไรของเขานะคะ การจัดการอะไรของเขานี่แหละนะคะ ความสดใสนะคะ ดู ดูยังมีความสดใสน่ารัก ดูมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ ในตัวเอง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะดู ดูยากสักหน่อยนะคะ กับเขาคนนี้ เพราะว่าธาตุลมเป็นอะไรที่แบบว่ามีสอง เป็น เป็นสัญลักษณ์ของแฝดอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งความหยินความหยางนะคะ หรือว่าเป็นแฝดก็หญิงชายหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางอย่างก็ดูแบบดูเข้าใจ บางอย่างก็ดูไม่เข้าใจตัวตนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะคนคนนี้ถ้าคิดวางแผนมาแล้ว คิดมาแล้วค่ะว่าคุณและเขาไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เขาก็จะสานความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้คุณ ค่อยๆรู้จักคุณนะคะ อะไรที่เขาคิดว่าไปต่อไม่ได้ เขาก็จะไม่ไปต่อ ไม่ ไม่คุย ไม่ ไม่สนใจกับคนคนนั้น ก็คือเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ คำไหนคำนั้นนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบนะคะ แล้วก็ยอมหักไม่ยอมงอจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดุค่ะ บอกเลยว่าดุนะคะ ดุมากแล้วก็จริงจังมากๆเลยคนคนนี้ ถ้าคุณงอแง คุณอารมณ์ร้อน คุณอาจจะโดนเขาดุ <laughs> ดราม่าใส่นะคะ ก็ได้ ดุ บางทีดุแบบดราม่าตัวเอง ดุคุณแหละแต่ดราม่าใส่ตัวเองนะคะ อันนี้คือความฉลาดของคนธาตุลมด้วยเช่นกัน แต่เราก็ต้องดูว่าเขา เขาเป็นยังไงนะคะ เขาบางคนเขาฉลาดแบบฉลาดดุใส่คุณแต่เขาดราม่าตัวเอง คุณก็จะงงๆว่า เอ๊ะ ตกลงคือ คือดุฉันหรือว่าดราม่า หรือว่าดุตัวเองว่าตัวเองคืออะไรยังไง คืองงแบบนี้นะคะ ก็อาจจะด้วยบางอย่างด้วยนะคะ ก็คือถ้าคุณเจอคนที่เป็นต่างชาตินะคะ แล้วก็อายุเยอะกว่า แล้วก็ฉลาด คุณก็จะเจอแบบความดุแบบงงๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันไล่เลี่ยกันแบบนี้อาจจะแบบ ก็ ก็ดูค่ะว่า เอ๊ะ ความดุของเขาจะเป็นไง ค่อยๆศึกษาธรรมชาติ เพราะว่า culture หรือว่าการคิดแต่ละประเทศนะคะ culture วัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้และศึกษากันไปนะคะ ถ้าคุณเจอแล้ว แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า อุ๊ย ถูกใจนะคะ ถูกใจแล้วก็ใช่กับคนคนนี้เหลือเกิน เพราะเป็นอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่ใช่ที่จะเข้ามาหานะคะ คนกองที่สามนั่นเองนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าเจอแล้ว ต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะคนกองที่สาม เพราะถ้าคุณขอความชัดเจนจากเขาแล้วมันยังไม่พร้อมหรือว่ามันยังเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะโดนเขาพูดอะไรบางสิ่งอย่างที่ตรงๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจก็ได้ หรือเซนซิทีฟขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะด้วยพลังงานของเขาถ้าเขาพร้อมเขาจะพูดขึ้นมานะคะ พูดและเอ่ยขึ้นมากับคุณ และหรือเขาจะทำให้เขาเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนคุณก่อนว่าคุณชอบเขาจริงไหม คุณรักเขาหรือเปล่า หรือว่าเรามันพร้อมไปในทิศทางไหนแล้วนะคะ เขาถึงจะเอ่ย เขาถึงจะพูดเมื่อถึงเวลานะคะ ประมาณนั้นขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าเจอแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์กันไปนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตอบเองว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ คนกองที่สามนะคะ สารภาพรักก็อาจจะสารภาพรักแบบตรงๆหน่อย <laughs> นะคะ ตรงๆ ตรงๆ แต่ว่าฟังดูอ้อมๆ อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสารภาพรักอ้อมๆ การขอเป็นแฟนอ้อมๆ แต่ดูตรงๆ อันนี้ก็ต้องจับสังเกตให้ดี เช่น ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ เอ่อ เอ่อ คุณเป็นบอสฉันแล้วนะ ก็หมายถึงว่าคุณเป็นแฟนเขาแล้ว แต่ถ้าเราไม่เก็ตเราอาจจะรู้สึกว่า อืม อะไรหรือว่าอะไรยังไง คืออาจจะไม่เข้าใจก็ได้ ด้วยความที่ว่าคำตอบที่เราคาดหวังมันไม่ใช่คำพูดแบบนี้ มันอาจเป็น มันเป็นคำพูดแบบหนึ่ง เท่านั้นก็ ค่อยๆเรียนรู้ใจเย็นๆนะคะ เวลาที่เขาพูดอะไรมาหรือว่าอะไรมาก็ ก็คิดก่อนนะคะ นิ่งก่อน คิดย้อนไปก่อนว่าก่อนอันเนี้ยทำอะไรไว้ หรือเขาพูดอะไรไว้ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะมันจะช่วยได้จริงๆนะคะ สำหรับใครที่เจอต่างชาติที่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมีความฉลาดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเขาใช้ในเรื่องของการแบบความฉลาดในการลองใจ แล้วก็ดูใจคุณใช้คำพูดบางสิ่งบางอย่าง เพราะ เพราะว่าบางทีมันพูดตรงๆไม่ได้ มันก็รู้สึกจะสารภาพหรือจะบอกขอเป็นแฟนตรงๆ มันก็อายเหมือนกัน ก็เขินเหมือนกันความเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นความแข็งๆตรงๆของเขานี่แหละ มันก็มีความมีเสน่ห์นะคะ ความโรแมนติกข้างในนะคะ ที่แบบเวลาย้อนกลับไปคิดแล้วมันก็รู้สึกว่า เออตลกดีขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะอายกลายเป็นเขินๆก็ได้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ